เอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ เก้าสิบสี่ บิตคนเดิมเด้อวันนี้เราก็จะมาสอนเอาของฟรีที่เขาแจกกันนะครับทุกคนซึ่งเป็นอันนี้กับอันนี้นะครับ อยากรู้ว่าเป็นไง ไปดูกันเลยครับ โอเคครับ ก็เข้ามาในเกมนะฮะ ขั้นตอนแรกก็คือ ก็คือเราต้องเก็บโล่อันเนี้ย ให้ครบสิบอัน แล้วก็คุยกับพวก เอ็น พี ซี พวกเนี้ย นะครับ ให้สิบคนให้ถึงสิบคนนะครับ ก็คือตอบแค่อันนี้อย่างเดียวเลย ให้มันขึ้นว่า awesome นะครับท่านผู้ชม นั่นแหละก็คือเราก็จะ มันก็จะขึ้น quest มานะฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลยนะฮะ ไปคูณสอง ก็ถือว่าเป็นแบบที่สวยใช้ได้เลยนะฮะ ใครอยากมาถ่ายรูปก็มาถ่ายได้เลยนะครับ คุณผู้ชมผมก็ทำ quest ครบแล้วนะฮะ ที่จริงมันจะขึ้น quest ตรง ที่จริงมันจะขึ้นเขาเรียกว่าอะไร เป็นแบบ quest ครบตรงนี้นะฮะ แล้วเราก็จะได้ของเข้ามาในกล่องเลยนะฮะ ไปไปดูกัน มันจะสวยแค่ไหน โอเคครับท่านผู้ชม ทำไมโอเคครับท่านผู้ชมมันก็จะได้เป็นอันนี้นะท่านผู้ชมก็ถือว่า โคตรสวยเลยนะท่านผู้ชมดูดิ เป็นลายฟีนิกซ์ป่ะ มันก็เข้ากับชุดผมอยู่นะ แต่ว่าผมไม่ใส่หรอก มันไม่เข้ากับโลโก้ไง แต่ว่าก็ถือว่า โคตรสวย อาจจะผ้าคลุมบางว่ะท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวผมไปถอดผ้าคลุมแป๊บ นี่ท่านผู้ชมดู ถือว่าเท่อยู่นะท่านผู้ชม พอถอดปุ๊บหน้าตาครูกลายเป็นอย่างนี้เลย โอเค ก็เท่นะครับ นี่ ไปของไปของชิ้นต่อไปกันเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชม ฟิว โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ที่หน้า promo code แล้วนะคะท่านผู้ชม ก็ผมจะทิ้งลิงก์นี้ไว้ที่ใต้ล่าง description นะครับ แล้วก็ใส่โค้ดนี้ลงไปนะครับ นี่นะครับ คนนี้คนนี้เลย นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ในคอมเมนต์นะเด้อ โอเคครับ ถ้าใส่ลงไปแล้ว อันนี้ผมใส่ไปแล้วนะ มันก็จะได้ของอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับท่านผู้ชมเป็นปลาโลมานะ ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับท่านผู้ชม แต่พอผมใส่แล้วมันกลายเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ โคตรสวย โอเคครับ ถ้าอยากให้มีคลิปแบบนี้อีกก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย
I would drive a thousand miles just to get to you. The days are long and nights might break me, but I stand by you. It could